พี่ต้นจำได้หรือเปล่าวันนี้วันอะไร พี่ต้นไม่ตอบแบบนี้แปลว่าลืมใช่ปะ
พิมพ์เป็นไรปะ พิมพ์ใจเย็นก่อนนะ กินน้ำก่อนไหม
เฮ้ย พี่ต้นแกล้งลืมเหรอ แต่วันครบรอบทีให้เค้กก้อนแค่เนี้ย แล้วก็ขอบคุณนะคะ
ไฮดีพอล
ฉันฟังอยู่
ปิดซันเชด เพิ่มแรงลมแอร์
พัดลมปรับเป็นสองแล้ว
เป็นไง
อุ้ยขอบคุณนะคะ
สบายปลอดภัยพิชิตใจ Deepal S ศูนย์ ห้า Extend your pleasure Extend your freedom.